คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับความทรงจำของผมนะครับ ที่ผมได้ไป ทำอะไรก็ตามในวันสุดท้ายของม .สาม ครับเป็นวันสุดท้ายที่ผมสอบนะซึ่งก็ไปดูกันเลย
ทำไมวิดีโอ
ก็สวัสดีครับผมเจเวซันนะครับ คือคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมไป เอ่อคล้ายกับไงเดียคล้ายๆกับคลิป vlog นั่นแหละ แต่นี่ก็คือคลิป vlog นั่นแหละ เป็นคลิปที่ผมได้ถ่ายตอนวันสุดท้ายของม .สาม นะครับ ขอจะบอกไว้สองอย่างนะครับเดี๋ยวให้ฟังนิดนึงนะอย่างแรกเลยคือนี่เป็นคลิป vlog ครั้งแรกของผม ผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเยอะนะครับ คือใช้แค่มือถือกับไม้กันสั่นเนี่ยแค่นั้นแหละ ซึ่งจะมีปัญหามากมายอย่างเช่น ผมไม่ได้ถ่าย footage มาเยอะเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ไม่ได้พูดหน้ากล้องเยอะ เรื่องของเสียงไม้สายของผมก็พังอีกทำให้มันก็ไม่ดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องเสียงที่มันแทบไม่ได้ยินอะไรเลย ก็เลยส่วนมากจะเป็นการพากย์แทนบวกกับใส่ซับ หรืออาจจะมีการพูดหน้ากล้องแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าบางช็อตผมไม่มีถ้าบางช็อตผมไม่มี footage แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ อันที่สองเลย วันที่ผมลงคลิปนะครับ น่าจะเป็นวันที่ผมสามารถ ให้คุณนะครับ donate ผ่าน Super Thanks ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนผมนะครับ ก็สนับสนุนผมได้นะครับ ผ่าน Super Thanks ในช่องคอมเมนต์นะครับ จะเป็นรูปหัวใจตัว S อยู่นะครับ ก็ donate มาได้นะครับ โอเค เข้าเรื่องเลยไปหนึ่งกินน้ำก่อน โอเค เข้าเนื้อหาคลิปเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือก่อนจะไปดูตอนผมไปเที่ยวนะครับ ว่าผมไปที่ไหนบ้างอ่ะจริงๆก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเยอะหรอกนะครับ แต่เป็นว่าก่อนไปเที่ยวครับ มันเป็น เกือบจะวันสุดท้ายแล้วนะครับ ของมอต้นที่โรงเรียนของผม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะอยู่ที่ผมจะอยู่ที่โรงเรียนนี้ต่อหรือว่าไปต่อที่อื่นนะครับ แต่ที่แน่ๆยังไงผมก็ต้องเก็บความทรงจำของโรงเรียนนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะเป็นวันสอบครั้งสุดท้ายครับ เพื่อนผมมันส่งคลิปคลิปหนึ่งมาครับ เป็นคลิปที่มันเรียกว่าไงนะ คลิปคล้ายกับ cinematic มั้งนะ ที่เป็นคนถ่ายสภาพแวดล้อมของโรงเรียนนะครับ สวยๆเลย ซึ่งผมก็จะทำบ้างนะครับงั้นก็ไปดูกันเลย
กดแล้ว
โอเค ตอนนี้คือถ่ายเหมือนกีฬาครับเป็นถ่ายคล้ายๆเรียกว่าอะไรวะ cinematic อะไรอย่างงี้ไฮไลท์เก็บความทรงจำไปเริ่มเลย
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
เออก็ดีอยู่แต่ว่าใช้นี้ไม่ค่อยหนักอยู่ แล้วก็ไม่มีผู้คน มีผู้คนที่พูดกันอะไรไม่รู้เรื่องอะครับ อืม เอาว่าถ่ายที่ต่อไปเลยเอาต่อไปถ่ายเลยดิ
โดยที่ผมก็จะลองเก็บสภาพแวดล้อมของโรงเรียนหลาย ๆ ที่ในโรงเรียนนะครับ ก็เก็บไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมาทำเป็นวิดีโอ cinematic เกรดสีสวย ๆ นะครับ แต่เป็นว่าถ้าใครอยากดูเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ ถ้าผมทำไอ้คลิปนั้นเสร็จแล้วนะครับ
ถ่ายข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะไปข้างบนอ่ะ
รอครูก่อน รอครูก่อน ถ่ายก่อนเก็บความทรงจำครู
อ๋อแต่เขาให้ตั้งหกสิบแบบวิชาไม่โคตรง่าย
ไปเที่ยวไปกันไปที่ต่อไปกันไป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 
ตึกตึกไหนตึกเจ็ด
ที่ไหนก็ได้
ซึ่งตอนที่ผมถ่ายวิดีโอสภาพแวดล้อมของโรงเรียนนะครับมันเป็นตอนเที่ยงนะครับ ซึ่งตอนเที่ยงมันชิลมากเพราะว่าคาบบ่ายที่ผมสอบมันคืออังกฤษเพิ่มเติมนะครับ อังกฤษ conversation ซึ่งมันแทบจะไม่ต้องอ่านอะไรเลยเพราะมันง่ายมาก ก็เลยมีทั้งไปเล่นไปถ่ายไอ้นี่แหละ แล้วก็เล่นสเก็ตบอร์ดนิดนึงนะครับ
คุยอะไร
อะไรวะ
คุยอะไรพี่
คุยอะไรอ่ะไอบินอะไรวะ
คุยเรื่องอะไรกัน
คุยอะไรมีอะไรมีอะไร
โอเคและหลังจากที่สอบเสร็จนะครับ
สรุปสรุปสรุปจะไปเลยไหม
ติดปฏิพัฒน์มาด้วย
อะไรอะอะไรอะ
โอ้ไทยสังคมกูติดไทยสังคมแล้ว
ติดแล้วใช่เหรอ
แล้วติดอะไรวะ
ติดแล้วส่วนอะไรก็ติดแล้ว
แล้วติดอะไรวะ
มูลว่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
แล้วติดอะไรวะ
เรียนต่อม สี่
ดูตรงไหนอ่ะ
เอ้ยดูตรงไหนวะ
ไม่รู้แม่เราส่งมาให้
ด้วยของดูของเราให้หน่อย
ในเรื่องของสาขานะครับ ว่าผมไปเรียนสาขาอะไรนะครับ ส่วนตัวถ้าจะทุกคนในห้องไปวิทย์คณิตกันหมดเลยนะครับ
ติดอะไรนี้บอกกล้องดิว่าติดอะไร
ฮะเออวิทย์คณิตครับ
พอเราได้เกรดเท่าไหร่พี่บอกไปดิบอกไปดิบอกไปดิ
เอออะไรวะสามจุดสามจุดเก้าศูนย์ขึ้นไป
สามสิบเลยเหรอ
โอ้ยแล้วผมมาเกรดสามสิบขึ้นเลย
ไม่อยากจะโม้นะนะ ผมได้เกรดสามจุดเก้าสี่นะ
ติดจุฬาครับติดจุฬา
จุฬาเลยเหรอ
ติดจุฬา
โอ้โห
เออติด
ค่ารถค่ารถไฟฟ้าห้าสิบเจ็ดบาท แต่ค่าพวกเองอ่ะ
แค่ไป
หกสิบสี่หกสิบสามบาท แต่ไปกลับร้อยบาท ไปกลับร้อยกว่าบาท
ก็นั่นแหละครับ ที่ที่พวกผมจะไปนะครับ มันต้องขึ้นรถไฟฟ้าไปนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้านะครับไปกลับประมาณร้อยกว่าบาทเลยครับ ซึ่งโคตรแพง
พี่พี่ดีใจไหมพี่พี่ได้เข้าวิทย์คณิตอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ดีใจไหมพี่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 ได้เข้าคณะอะไรพี่
คณะ
คณะอะไรพี่ผิดสาขาอะไรพี่พี่ผิด
ก็เราเข้าวิทย์คณิตส่วนในก็เข้าศิลป์จีนแล้วคุณน่ะ
วิทย์คณิตวิทย์คณิตพี่
มาแล้วค่ะ
วิทย์คณิต
กันมา
เลยเหรอคะไม่มีใครเข้ากันเลยค่ะหวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะ
ครับพี่ follow YouTube นะพี่
อยากโอเคเอาลงด้วยนะ
พี่ปาพี่พี่เข้าสาขาอะไรพี่
ออกมาคือรวย
สาขาพระจอมเกล้าลาดกระบัง
โหยังโหดนะพี่แล้วพี่อะพี่อะ
โอ้ยเหี้ย
พี่อะธุรกิจอะไรพี่
เหี้ย
ธุรกิจเทคโน
เอ้ยอันนี้จริงวะจริงเหรอเข้าธุรกิจจริงเหรอ
แต่สร้างเครื่องบินเห็นนั่นอ่ะไม่ไม่เห็นเครื่องบินตรงนี้ป่ะเดี๋ยวกูกลับไปตังจะแก้ให้มันกลับมาขับได้เลย
นอกคือวิศวะหรือเปล่าอ๋อคือวิศวะกับธุรกิจหาเงินวิศวะจัดการอ๋อ
ต้องวางแผนหน่อยเออการมันต้องคุมงบได้เออมันอาจจะเป็นแบบต้องแบบ
รู้เรื่องว่าตรงนี้ใช้วัสดุอะไรยังไง
เป็นมารับเหมาหูเอาเอาส่วนแบ่งเอาหูสายขายสายไฟ
งั้นแล้วพี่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 แล้วพี่จะเริ่มทำอะไรก่อนดีพี่
น่าจะโคลัมเบียโลจิสติกส์
หลอนละ
ยาอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อโอเคพี่
เฮ้ยเขารับนักบิน
Business fucking shit man
พูดได้นานก่อนเลยพี่พอเราลง YouTube นะเอาลง YouTube นะ
เอาได้
พูดอะไรพูดนานหน่อย
ผมวิทย์คณิตใฝ่ฝันจะเป็น
แรปแรปแรปเอาแรปเอาแรปเลย
ชีวิตกูใฝ่ฝัน งานการกูไม่ทำเป็นวันกูชักพูดว่าอะไร
อะไรก็ได้
ก็วันนี้ครับเป็นวันสอบวันสุดท้ายของม สามทับแปดพวกเราก็จะอยู่กันแบบครอบครัวเราจะอยู่กันแบบครอบครัวครั้งสุดท้ายนะครับผมนี่ครับครอบครัว
ครอบครัวครับครอบครัวครับ
เขา
อีเซนลองเว้ย
ต่อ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 พี่จะกันบอกของผมพี่เจนพี่เจนย้ายทำนี้เว้ยทำนี้เว้ยทำเท้านี้
อะไร
ทำเท้าอย่างนี้เว้ย
อ๋อขนาดขนาด
อ่าฮะโบนัสโบนัสโบนัส
ย่อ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 ไปไปไป
โดดเลยกระโดดเลย
ไปเลยก็เลยไปเลย
กระโดดเลย
ขอให้นักเรียนที่กำลังทำการสอบทุกคนค่ะครูที่ปรึกษาของตนเองห้อง
โอลี่โอลี่โอลี่
ตั้งแต่และประชาสัมพันธ์แจ้ง
อันนี้ออลลี่ยังไม่สวยนะครับพอดีว่าสะพายกระเป๋าหนักอยู่มันเลยทำยากนิดนึงนะ
ได้ไม่ได้ให้
ศึกษาปีที่สามนะคะในวันพรุ่งนี้นักเรียนจะต้องมาทำที่โรงเรียน
เดี๋ยวพี่เข้าภาษาไทยจะเป็นทนายไหมพี่
จะใช้
เป็นแน่นอนครับเดี๋ยว
ที่เป็นห้องที่ปรึกษาของนักเรียน
โอเค เขาจะไปเราจะเป็นทนายเหมือนเหมือนคนคนหนึ่งเว้ย
และเข้าสอบตาม
ตบตบไม่ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวปีนให้
ที่ปรึกษาจะทำ
ว่าเดี๋ยวเป็นทนายที่ใหญ่อนาคตเว้ย
ได้รับ
ถ้าเกิดเลยพี่ก็จะขโมยของของคนอื่นก่อนนะมันไปไม่รอผมเลยพี่มันไปไม่รอผมเลย ไม่รอเลยอ่ะไม่รอเลยสแกนหน้าสวัสดีสวัสดี
ฮะ
ไปกันไปไหนกัน
อะไรครับ
ไปไหนกัน
เออไป เอ็ม บี เค ครับ
ไปแล้วเราต้องขึ้นอะไรรถไฟฟ้าไปสถานีอะไรนะ
เออสยามครับ
ไปสยามแล้วก็ต่ออะไรต่อเดิน
ฮะเออเดินเดินไปครับอยากเดินบ้าง
โอเคโอเคโอเค
เดินผ่านสยามสแควร์เออไป เอ็ม บี เค
ทำไมไม่พาบอสไปเดินทัวร์สยามก่อนนะยังไม่เคยไปสยามเลยนะ
เออเขายังไม่เคยเข้าเมืองเลย
เฮ้ยไอ้บอสบอส
สจุดสามคือตอนมสองอย่างเดียว
นะ
คือมีเพื่อนของผมคนนึงนะครับ มันไม่เคยเข้าเมืองเลย ไม่เคยจริงๆนะ ก็นั่นแหละเลยตอนแรกคิดว่าจะพาไปทัวร์สยามเลยนะครับ แต่ว่าจะไปจริงไหมก็ต้องดูก่อน
ไม่กูว่าไอ้บอสแม่งไปพัทยาบ่อยกว่าเข้าเมือง
เออมันไปพัทยากี่รอบ
จะไปจะจะไปดูไหมบอส
เที่ยวทะเลกัน
จะไปดูไหมบอสสยาม
บอสพี่ดูไป
ไปดูไหมสยามค่ำนั่นนะพัทยาไม่ใช่พัทยาแล้ว
แม่น้ำพัทยา
เจ้าพระยา
แม่น้ำพัทยา
ไอ้ทำไมไม่พาบอสขึ้นเรือไปเลยวะ
เฮ้ยพอมาขึ้น
ขึ้นเรือเลยไหมขึ้นเรือเลยไหม
เรือน้ำเน่าน้ำเน่าไอ้เหี้ย
ขึ้นเรือไปไหว้พระวัดอรุณก็ต้องระวังคำพูดเรื่องการเหยียดสีผิว
ไม่เดี๋ยว
แล้วก็
เราสามารถสแกนให้หมดได้สามารถเซ็นเซอร์ได้เว้ยพูดพูดมาได้เลยเว้ย
พูดเรื่องการเมืองได้ด้วยใช่ไหม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไว้ให้เว้ย
เปิดเลย
สวัสดีครับวันนี้ผมนายเป็นทอยเราจะมาคุยประเด็นการเมืองกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวาน
แต่ที่เราขอขออนุญาตตัดไปก่อน
วิ่งได้จุดสามกว่าเนี่ยมันก็น่าจะวางใจได้เราอยู่
ทุกคนเห็นนี่ไหมอ่าอันนี้แหละคือรถไฟฟ้านะครับ ก็คือโรงเรียนของผมนะครับ มันติดรถไฟฟ้า มันก็เลยไปไหนสะดวกมากนะครับ
แล้วจะทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำ
แท็กซี่กลับมา
ไม่ต้องถ่ายหลายรอบกัน
ไม่โอ้โห
ไม่ถามคนอื่นแบบ
เอ็งเอ็งไม่เคยดูคลิป vlog เหรอ
ฝรั่ง
พี่ฝรั่งฮะพี่ฮะพี่พี่ดูอะไรพี่พี่ดูอะไรพี่เมื่อกี้ ดูคนอะไรนะคนคนไทย
ใช่
อ๋อไอ้นี่มันเหยียบคนไทยวะ
ไม่ใช่ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ซื้อน้ำก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนซื้อน้ำซื้อน้ำแล้วเลยคือมีใครซื้ออะไรได้บ้างเดี๋ยวโอนเงินให้คือเราใช้ถ่ายอยู่เว้ยไอปอนได้บอกซื้อน้ำ เอ้ยลืมไปนี่หว่าตรงนี้เล่นสเก็ตบอร์ดได้นี่หว่าเล่นปลาตัวเนี้ยแต่แต่สั่นหน่อยนะมีใครที่ซื้อ น้ำให้ได้บ้างเดี๋ยวโอนให้
เราไม่รับโอน
ขอร้องจะให้เงินสดขอน้ำแดงแฟนต้าครับ
ซึ่งทุกคนเห็นไอ้น้ำแดงที่ผมซื้อไหมไอ้น้ำแดงนั้นน่ะผมซื้อมาใช่ไหมผมใส่กระเป๋าไว้สุดท้ายนะครับผมไว้ในนั้นนะครับประมาณสองวันหลังจากนั้นถึงได้กินนะครับเพราะว่าใส่แล้วลืมว่าอยู่ในกระเป๋ายังดีนะไม่เสียนะครับ
ใครว่าตรงนั้นน่ะ ไม่เดินช้าจังวะ
แล้วก็พอมาถึงที่สถานีสยามนะครับโอเคซึ่งไปที่นั่นแล้วนะครับอย่างแรกเลยคือ ไม่รู้ทางครับนั่นแหละไม่รู้ทางก็คุยกันอยู่สักพักว่าไปที่ไหนจน
ไงบ้างตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
กำลังอยู่
เราเราอยู่ที่ไหน
เขาเรียกอะไรวะ
เสาอะนะ
สยาม
เสา
ชนแล้ว
สยาม สยามเซ็นเตอร์
โอเคตอนนี้ก็ไป เอ็ม บี เค ซึ่งไม่รู้ว่าถูกด้านก่อนด้วยนะ
ตามนี้ไป
แต่น่าจะทางนี้แหละ ใช่ไหมทางนี้นะ
แล้วก็ค่อยเปิด map แล้วก็เดินไปนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ชิลหน่อยนะครับคือผมเป็นคนที่อยากเล่นสเก็ตบอร์ดมากผมอยากจะเล่นสเก็ตบอร์ดไปในเมืองแล้วเล่นสเก็ตบอร์ดตาม street นะครับฟุตบาทตามข้างตามข้างทางนะครับซึ่งครั้งนี้ก็สานฝันผมแล้วเพราะว่าได้เล่นสเก็ตบอร์ดตามข้างทางในเมืองนั้นนะครับไม่เหมือนกับฟุตบาทหน้าหมู่บ้านผมมาโคตรโคตรห่วยเลยเล่นไม่ได้ล้ม
เร็วกว่าไหม ทางนี้เร็วกว่าไหม
เอ็ม บี เค อะ
ลัดถ้าจะลัดก็ลัด
ข้างหน้าลัดเหรอ
เนี่ยจะลัดตรงนี้
ขอดู map หน่อยขอดู map หน่อย
นี่จะลัดตรงนี้ก็ได้
โอเค
ต้องขึ้นนี้บอก
ไป ไม่ต้องไปปอยด้วยฮะเอ้ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละเฮ้ยเอ๊ะถ่ายอะไรมักเปล่า
พวกผมจะไปที่ เอ็ม บี เค ใช่ไหมล่ะ เอ็ม บี เค ถ้าคนที่เคยไปน่าจะรู้นะครับว่าตรงนั้นมันจะเป็นจุดแลนด์มาร์คหนึ่งจุดนะครับซึ่งตรงที่มันเป็นอะไรวะคล้ายๆสะพานมันไม่เรียกว่าสะพานมันคือพื้นสีเขียวครับเอาง่ายๆเลยที่มันมีรูปแบงคอกนะครับอยู่บนรถไฟฟ้า นั่นแหละ
นั่นไง กรุงเทพนั่นน่ะ ป้ากรุงเทพมา
กูเลยพูดเข้าเฟซเขาเข้าเฟซเข้าเฟซ
โอเค ถ่ายรูปเหรอ
หน้ามึงด้วย
เดี๋ยวถ่ายให้ไหมเรามีขาตั้งกล้อง
เออไอ้ปุ้นมันมีขาตั้งกล้องไม่ให้กูถ่ายให้เหรอวะ
อะไรเดี๋ยวเราส่งภาพไปให้
พวกผมนะครับเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่า เราลืมถ่ายภาพกลุ่มกันเลยนี่หว่าก็เลยได้แค่ถ่ายเฉพาะในกลุ่มของพวกเรานะครับ
เราลืมไอ้บอสเราลืมเอาไอ้บอสไปทัวร์สยามเว้ย
แล้วก็เข้าห้าง เอ็ม บี เค นะครับ ซึ่งตอนเข้าห้างนะครับ พูดตามตรงเลยว่าตอนนั้นนะผมกับเพื่อนทั้งทั้งหมดนะครับ ลืมไปเลยว่าจะไปคาราโอเกะกันนะครับ แต่กลับไปหาของกินกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันอีกรู้ทางเหรอ
พวกเราจะไปไหนกันก่อนแกกินข้าวใช่ไหม
รู้ทางเหรอ รู้ทางเหรอซูชิโร่ซูชิโร่
ซึ่งตอนหาของกินนะครับต้องเข้าไปอ่ะมันเหมือนมันไม่ใช่โซนที่มันมีของกินมั้งนะ แต่ที่แน่ๆล่ะมันมีร้านนึงที่อยากกินมากคือซูชิโร่นะครับ แต่ว่าเพื่อนผมมันไม่อยากกินซูชินะ แล้วมันแพงมาก
ซูชิโร่เองไป
เรากินเรากินซูชิเยอะกัน
ไปซูชิโร่ ซูชิโร่นู่นอ่ะซูชิโร่เราขอไปนั้นได้ปะอยากไปชิงชิงกันเซ็นอ่ะ
เมดคาเฟ่เลย
จะไป maid คาเฟ่เหรอ
ไอ้บีมมึงอยากไปเว้ย
ไปไปเฟิร์สไปชี้เฉยเฟิร์สเฟิร์ส
ก็ก็มึงถามหา อยากกินชิงกันเซ็นน่ะมีใครไปเซนจูก็ได้เซนจูก็ได้ ฮะ
การแสดง
อันใหม่เหรอการแสดงเหรออะไรอ่ะ
ตัวภาพ
exhibition แปลว่าอะไรวะ
เออเจอขาดครึ่งอีกคนนึง
กลางอาณาเขตกลางอาณาเขตกลางเอ็ม
มีจะตายกันหมดไหมเนี่ย
บีเค สรุปไปสรุปสรุปจะไปทางไหนไปที่ไหน
กำลังไป
ทางนี้ทางนี้ร้องเพลงร้องเพลง
อ๋อ
จนสุดท้ายนะครับก็จำได้แล้วนะครับว่าจะไปร้องคาราโอเกะกันนี่หว่า ก็เลยหาร้านคาราโอเกะนะครับ ซึ่งตอนแรกพวกเราคิดว่ามันอยู่ชั้นสองกันนะครับ แต่จริงๆหาในอินเทอร์เน็ตแล้วสรุปมันอยู่ชั้นเจ็ดนะครับ
ไอ้ปุ้นลิฟต์
สรุปว่าอยู่ชั้นอยู่ชั้นเจ็ด
ใช่
ไอ้บอกเลยชั้นสองวะไอ้ไอ้บอกว่าอยู่ชั้นสองอ่ะเองอ่ะ
ฮะ
ไอ้บอกเองอยู่ชั้นสอง
เองไม่เองเป็นคนบอก
แล้วบอกว่าเชียร์คันเซนอยู่ชั้นสองคาราเกะอยู่ชั้นสี่ไม่ใช่เหรอ
เต๋
ขึ้นบันไดเลื่อนไปที่นั่นกันเลยนะครับ
โอ้โหเป็นอาเคเลยว่ะ
เฮลี่
แต่ว่าแพง
ถามเขาก่อนไหมพวกเราอ่านเล่น
ราคาเท่าไหร่ดูก่อน search ดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่ถ้าจะเล่นอ่ะ
ถามเขาเลย
ทำราคาดิ
เรากลัวสังคม
ไอ้เฟิร์สอนิเมะโอ้ไปดูดิบอสบอสอย่าเพิ่งไปบอสไปดูดิเราอะไรไม่อยากไปดูเมื่อกี้
มีตัวใหญ่ด้วยไอตัวอะไรนะสิงโตสักอย่างหนึ่งตัวลืมชื่อ
คือมีโปจิ ถึงแล้วเล่น
แต่มันน่าดู
laser tag ก็อยากเล่นอ่ะจะเล่น laser tag ก็ กี่บาทวะพี่ตัวราคาราคา
อุ้ยนั่งไงนั่งไง
ราคาอีดูราคา laser tag ก่อน
ดูราคาที่ดู
สามร้อยห้าสิบเอง นี่ไงตอนที่เราเคยมาตรงฟิวเจอร์
อ๋อ
เขาเดี๋ยวอะไร
แล้วพอไปถึงที่ร้านคาราโอเกะนะครับ มันก็ประมาณจะบ่ายโมงห้าสิบเจ็ดนะครับ นักเรียนเข้าได้ตอนบ่ายสองนะครับ ก็เลยรอสามนาทีนะครับ แล้ววันนั้นก็ไปเดินเล่นแถวๆนั้นก่อนนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมนะ ไอ้มันมีเพื่อนผมคนหนึ่งเว้ย มันอยากจะไปร้านเมดคาเฟ่มาก
ดูอะไรมันจะจะเข้า maid cafe เหรอ
ก็บิวมันชอบ
แต่ว่าถ้าใครอยากให้ผมไปนะครับ ก็ก็ donate มาสักห้าร้อยนะครับ เพื่อฟุก ถ้าคุณให้จริงผมก็ไปนะ
ไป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 เดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนเต็มนะเฮ้ย
ไปดิไปดิไปดิไป
หกคนครับ
ตอนนี้ค่ะราคาจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อท่านได้สองชั่วโมงมีเครื่องดื่ม refill ให้ลูกค้ากี่ท่านคะ
รถครับ หกคนครับ
ไปนะคะ
ไอ้นะครับ
จะเข้าใช้บริการเลยไหมแต่ว่าเดี๋ยวต้องรออีกสามนาทีนะคะ เพราะว่าเป็นนักเรียนจะเข้าใช้บริการได้หลังสอง
ซื้ออะไรอ่ะจะเล่นอะไรอ่ะเอจะเล่นเหรอเล่นอะไรเฟิร์สเหรอ
รอรอซื้อก่อนรอซื้อก่อน
อ๋อ
โอเคนั่นแหละ ซึ่งมันก็เล่นเอ่อคือเล่นเกมอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่นานจน เขาเปิดแล้วก็เข้าไปกันเลยนะครับซึ่งตอนผมร้องเพลงนะครับอาจจะไม่ได้ลงนะครับเนื่องจากว่า cringe มากเลย คือมันน่าอายมากเพราะเราไม่เพราะเลยแต่ว่าลงเป็นภาพให้แล้วกันนะครับ
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ อ่ะ ไม่ต้องเยอะอย่างเยอะ
ไม่ได้ว่ะคุณจบละ
ใส่ใส่ใส่ชิ้นเล็กๆอ่ะ
ไม่รู้เลยกว่า
เจอแล้วเจอแล้ว
เสียงแล้ว
ไป
ไอ้ปุ้นเอ็งจะไม่เอาเสียงในห้องนี้ไปลงใน YouTube ใช่ปะ
ไปแล้ว
ผมจะเอาลงแค่ฉากเดียวนะครับซึ่งอยากรู้ว่าเป็นฉากอะไรร้องอะไรนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้ว่ะติดติดอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
เปลี่ยนเพลงไหมเปลี่ยนเพลงไหม
โอเคครับและหลังจากที่เราออกจากร้านคาราโอเกะแล้วนะครับก็ออกมาประมาณสี่โมงกว่าๆแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยมากที่สุดนะครับก็คือการไปหาของกินนะครับแต่ว่าผมเดินหาของกินอยู่นานมากนะครับเพราะว่าตกลงกันในทีมไม่ได้ว่าจะกินอะไรนะครับส่วนตัวผมอยากจะกินพวกร้านญี่ปุ่นนะครับเช่นซูชิซึ่งเพื่อนผมมันไม่กินกันนะครับ
สรุปไปกินร้านอะไรไปกินร้านอะไร กินร้านอะไร อยากกินร้านญี่ปุ่นอ่ะแน่ๆแต่ที่มันมีเนื้อ มีร้านในแท้ป่ะแถวนี้ เอา ไปไม่เลยว่าจะกินที่ไหน เลยอยากได้ ซื้อให้หน่อยอยากได้ Canon อาร์ ห้าสิบอยากได้
ก็เลยหาร้านอยู่นานนะครับในตอนแรกนะครับผมจะกินกันในห้างนะครับแต่ว่าก็ตามที่บอกไปว่าในห้างมันไม่เจอร้านที่อยากกินจริงๆนะครับผมก็เลยเสนอเพื่อนว่าลองไปกินร้านอาหารด้านนอกดีไหมด้านนอกห้าง
เอ้ยนั่นร้านหมูกระทะก็ดีนะ
มันมันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะเว้ย
อันนี้เป็นบุ๊ก
เซตนะเว้ย
สรุปไปนะเลือกอยากไปด้านนอกมากกว่า
ซึ่งด้านนอกนะครับมันมีตรงจุดหนึ่งที่มันน่าจะเรียกว่าสยามสแควร์นะครับน่าน่าจะใช่แหละซึ่งพวกผมว่าจะไปตรงนั้นกันนะครับแต่ว่า
เอ้ยอยากลอง ollie วะเฟิร์สเฟิร์สท้ายหน่อย โอเคไม่จะได้สินะเกินถือว่าพวกเราจะไปไหนกันพี่เชื่อเราไม่ต้องหา เดิน
ขนาดอันนั้นคือรอคิวใช่ไหม รอรอคิวน้อยเหรอ
บ้าไม่
เวลาตอนนั้นเราไม่รู้เลยตอนนี้มันมึนๆหัวอยู่ด้วย
ไม่เอาไม่เอาเนี่ยเหรอ
ก็จะไปจุดที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับไอสยามสแควร์หรือสแควร์วอล์กนี่แหละคือเพื่อนผมมาเห็นร้านชินคันเซ็นซึ่งผมก็อยากกินเหมือนกันนะครับแต่ว่าเหมือนมันจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ซึ่งส่วนตัวผมชอบแต่ว่าเพื่อนเขาไม่กันนะครับแล้วก็ไปเจอร้านนึงตามในคลิปเลยแต่ว่าแพงเกินนะครับแล้วก็เป็นแนวซีฟู้ดก็เลยไม่กินกันนะครับสุดท้ายก็ไปที่สยามสแควร์ที่สแควร์วอล์กนี่แหละเออจำชื่อไม่ได้ละ
สรุปว่าเอาไง ร้านอะไรวะ โอ้โหมิชลิน
คือผมเห็นร้านที่มันมีมิชลินสตาร์นะครับเป็นแบบมีดาวจริงๆเลยแต่ว่ายังไม่เปิดนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าเปิดแล้วก็คงโคตรจะโคตรแพงเลยแน่ๆ
บอสบอสตรงข้ามไหมไปฝั่งตรงข้ามไหม
ซึ่งพอไปที่สยามสแควร์แล้วนะครับผมมีร้านที่ผมชอบกินอยู่แล้วที่สยามสแควร์นะครับก็คือยูสุราเมงแต่ว่าเพื่อนผมมันมันไม่ได้ตอบนะครับว่าจะกินไหมเหมือนดูงงๆกันอยู่แล้วก็ร้านที่สองนะครับที่เลือกจะกินก็คือร้านที่ชื่อว่าไนซูมิชูนะครับแล้วก็ นั่นแหละผมก็ไม่กินกันนะครับจนสุดท้ายนะครับถึงร้านที่สามนะครับร้านที่สาม
ร้านไหนร้านไหนร้านไหนเอ้ยดูดูร้านนี้ก่อนไหมดูร้านนี้ก่อนดูเมนูก่อน เฮ้ยเรากำแค่สองสองสามร้อยเองสามร้อยเอง
เอาจริงๆร้านที่ผมจะกินไปอีกร้านนึงนะครับแต่ว่าผมเห็นร้านนี้ซึ่งมันน่ากินมากนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะและผมมองในคลิปไม่ผิดมันน่าจะเป็นเนื้อ เอ สี่ นะครับบอกว่าเนื้อมันดูโคตรน่ากินเลยแต่ว่าเพื่อนไปกินอีกร้านนึงนะครับจะคือร้านอะไรก็ดูเลยครับ
มีเนื้อปะ
ไม่ได้แพง
ก็ไปก็ไปดิแต่มันแต่อยากกินเนื้อมากกว่า
ร้านนี้เป็นร้านที่พวกเราเลือกกินกันนะครับมันเป็นคล้ายๆกับร้านข้าวหน้าเนื้อหมูข้าวหน้าหมูย่างนะครับ
ไว้ตรงไหนไว้ตรงไหนเอาเราเราไปตรงนี้
กินชาหมดไม่ได้เอากลับบ้านนะไหม น้ำแข็งโคตรเดิน
อ้าว หนาว
มี ใช้เงินเท่าไหร่ครับ
เอ่อ
ทริปนี้
ร้อยสี่สิบบาทบวกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยสี่สิบเก้าแปดบาท บวกบวกค่ารถไฟฟ้าอีกห้าสิบเจ็ดคูณสองบวกค่าอีกร้อยเก้าแปด แล้วหมดอะไรวะ
อ่าเลื่อนลง
วันนี้ใช้เงินไปเท่าไหร่
อ่าวันนี้ผมใช้เงินไป ร้อยสี่สิบ
โคตรถูก
ร้อยสามสิบเก้าบาทฮะ
แล้วก็อันอีกสองร้อย เนี่ยเราใช้เงินไปโคตรน้อยอ่ะเองอ่ะ
ร้อยห้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
กับ กับไอ้นี่
ร้อย ร้อยเก้าแปด
เรามางบประหยัดครับ
เอ้ยไม่ไม่เห็นแล้วปะเห็นแล้วปะเห็นแล้วปะ
อ่าแก้วละร้อย
แล้วก็อันนี้คือร้านละชื่อร้านอะไรวะชื่อร้านอะไรไม่ชื่อร้านอะไร
อ่าโอ
โอฮาชิ
โอฮาชิ
จะเป็นร้าน หมูย่างใช่ปะ
ครับ
งั้นเราถามเองดีกว่าเองดูเป็นผู้เชี่ยวชาญมากกว่า เรามาที่ร้านอะไรครับพี่
วันนี้เรามาร้านอ่า โอฮาชิครับร้านหมูทอด
อ๋อก็คือที่นี่มีแต่หมูขาย
คือพ่อผมแนะนำมาเลยนะฮะว่าแบบอร่อย
โอเคไปถ่ายพี่ ครับเองช่วยทำเป็นคลิปได้ปะ
ขี้หมู
นะฮะ ยังไม่ได้ข้าวอีกเหรอ ยังไม่ได้ข้าวอีกเหรอบอส ยังไม่ได้ข้าวอีกเหรอ
คือมือถือผมมันห่วยนะครับกล้องหน้ามันจะไม่โฟกัสสิ่งของใกล้ๆเลยครับขอโทษด้วยนะ
เป็นหนึ่งในหมูที่กินแล้วไม่มันคือหนึ่งในหมูที่เรากินแล้วอร่อยสุดในชีวิตเพราะว่าปกติเราไม่เพราะปกติเราไม่กินหมู ไม่เก็บกินเนื้อ ไม่เก็บกินแต่หมูอ่ะไม่ชอบกินหมูอ่ะคนคนคน กินเป็นไงบ้าง
อร่อยมากครับ
รสชาติรสชาติเป็นไง
อร่อยจริง อร่อยอะไรอ่ะถ้าอร่อย
เอาตามความเป็นจริงตามความเป็นจริง
ก็ดีไง
ให้ถามเองดีกว่า
คือสำหรับตัวข้าวเนี่ยก็เป็นข้าวญี่ปุ่นแบบธรรมดาเลยนะครับก็จะมีความนิ่มและมีความ soft ส่วนหมูนี่หมูเนี่ยก็จะแบบมีรสชาติที่แบบอร่อยมากนะฮะแต่ผมติอยู่อย่างนึงฮะคือแบบหมูอะบางทีมันมีมันที่แบบเคี้ยวไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะแบบ
เยอะไปเยอะไป
เออมีมันไปแล้วก็แบบเคี้ยวไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แล้วแล้วแล้วรสชาติ
แต่ถ้าเกิดแบบมีเนื้อเยอะกว่านี้หน่อยแบบสุดเลยอร่อยมาก
แล้วรสชาติอ่ะ
รสชาติก็แบบอร่อยครับเข้มข้นฮะอูมามิ
โอเคมาขอรีวิวตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับเป็นการพากย์แทนถ้าใครที่อยากจะกินหมูนะครับไม่เอาเนื้ออันนี้แนะนำมากอร่อยมากแต่มีข้อเสียนิดนึงก็คือในเรื่องของมันนะครับที่เยอะเกินไปตามที่เพื่อนผมบอกเลยถ้ามันน้อยกว่านี้นะบอกเลยโคตรอร่อยแล้วก็รสชาติอร่อยจริงมันรสชาติออกเค็มๆมันหวานนะไม่รู้อะบอกไม่ถูกแต่ว่าอร่อยมากใครชอบกินหมูมาร้านนี้เลยร้านชื่อว่าอูฮาจิมั้งนะใช่แหละร้านชื่อว่าอูฮาจิ
คนดังด้วยทุกคน เห็นไหมครับ ตัวนั้นอ่ะคนดังเว้ยทุกคน TikToker เว้ย
เอาจริงๆนะครับผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาคือใครครับแต่ว่าเพื่อนผมมันบอกว่าเขาคือ TikToker ก็เลยคงจะเป็นงั้นแหละแล้วก็พอกินเสร็จแล้วก็เดินออกมาครับตอนผมพูดหน้ากล้องผมพูดไม่รู้เรื่องนะครับเอาเป็นว่าต่อจากนี้มันไม่มี footage นะครับแต่ที่แน่ๆคือผมไปสามที่ด้วยกันนะครับก็คือร้านเกมสองที่แต่ว่าร้านเกมมันปิดนะครับแล้วผมไม่มี footage เลยแต่มีอีกที่นึงที่ผมไปนะครับก็คือร้านเสือพ่นไฟนะครับ
พวกเรากินอะไรกันครับพี่พวกเรากินอะไรครับ
กินเอ่อ Tiger Milk มีไฟ Tiger สั่งชาอูหลง
หมีพ่นไฟเว้ย
ชาอูหลง
ฮะ อะไรวะ
คิวยี่แปด
ไหนวะคนคนเลยดิ
สันน้ำสับปะรดอ่ะ
ฮะ
คือสับปะรด
passion fruit อ่ะฮะนี่น่ากินว่ะชีสเค้กเหรอ ขอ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 คำนึงได้ปะ
และหลังจากที่กินกันเสร็จแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรจะไปต่อแล้วก็เลยกลับบ้านกันเลยครับ